ครับท่านผู้ชมเคยเจอเอ่อ intro แบบนี้ไหมแบบว่า อยู่ในโรงหนังแล้วก็แบบ ดูทีวี เดี๋ยวผมจะสอนทำอันนี้ให้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน
Hops out the motherfucking porch on.
โอเค มันก็จะเป็นประมาณนั้น มาเดี๋ยวผมบอกให้ หลายคนที่ใช้ คายมาสเตอร์ มานานแล้วท่านผู้ชมคงต้องกดสร้างใหม่เนาะ เลือกขนาดตามใจตนเอง
ช็อปชัวร์กับจอยที่ เจ ดี เซ็นทรัล
โอเค หลังจากนั้น Escape Video ที่มีฉากเขียวหรือฉากอะไรแบบนั้น กดที่เอ่อโรงหนัง เราอยากได้โรงหนังใช่ไหมล่ะ เฮ้ยไม่ใช่ ผมทำผิดวิธีอย่าลืมนะ คือเอ่อเอา intro ที่เราจะใส่มาทำแบบนี้ เอ้ย Escape Video เอาฉากเขียวเราอยากเอามาใส่ อุ้ย เดี๋ยวผมผมผมเอาใหม่เอาใหม่ กดที่ Layer Media เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูนะ Layer ตรงนี้ครับ กด มี Layer Layer Media อยู่ตรงนั้นนะครับ กดตรงนี้ จึ๊บ โอเค Escape Video ที่เราอยากได้ อุ๊ยอุ๊ยผิดผิดผิด เอาวิดีโออันที่มันยาวๆหน่อย อันนี้สิบนาที นั้นแล้วเราอยากขยายเต็มก็ขยายได้ กดไปที่เอ่อ เอ่อ อะไรเนี่ย chroma key นะครับ กดเปิด เดี๋ยวผมทำให้มันใหญ่ๆเลยแล้วกัน จะเห็นกันชัดๆ เดี๋ยวๆ มันเล็กๆกันหน่อย นี่ให้มันติดกันแบบนี้ โอเค พอได้ละ
Hops out the motherfucking Porsche.
ไม่ใช่อย่างเดียวครับ อันนี้มันคือแบบรูปแบบฉากเขียวนะครับ เดี๋ยวผมผมกด reset แป๊บนึง ผมไม่อยากกด reset แบบนู้นมัน มันต้องไปดูโฆษณาเนาะ โอเค ต่อไปเราจะเอาเอ่อ Wither มาทำให้หัวมันถล่มนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมนะครับ กดมีเอ่อ layer แล้วก็ media ตรงของนั้นนะครับ หลังนั้นเราเอ่อเอาเป็นเอ่อ escape วิดีโอเหมือนเดิมเนาะ ต่อมาครับ เอาวิดีโอที่เราต้องการ เราต้องการวิดีโอเอ่อ ไอที่มันถล่มอันนี้ อืดอือ โอเค โอเคปรับให้มันใหญ่ๆเลยเนาะ กดเอ่อโคมาคีกดเปิด เดี๋ยวมาดูกันผล โอ้โห Wither หัวแตกครับ Wither Wither เองโป๊แตกเลย นี่ครับ Wither ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละครับ เนี่ยวิธีทำฉากเขียว ไหนลองเอาฉากเขียวเออเออ error หน่อยดิฉากเขียว error เดี๋ยวเราขอเออนี่นี่นี่ เอารูปไมค์ครับมา เราขอเพิ่มเออฉากเขียวนะหน่อยนะ เราจะเอาเออเขียวเขียวเอยอันนี้อะไรอะเอฟเฟกต์ อ๋อ เดี๋ยวผมป๊อปคอร์นเหรียญก็มีเนาะ โอเครูป ปะถ่าย โพลารอยก็สามารถเอาไปได้ประตูไฟไฟก็สามารถเอาไปได้เนาะ นับถอยหลังแต่ละแบบก็มีหมดนะ โอเคแต่ผมรู้สึกเอ่อไอ error นั้นผมไม่แน่ใจมันถูกลบออกไปอย่างเพราะว่าผมลองดูแล้วมันไม่มีเลย error ผมดูแล้วไม่มีเลย ทีวีจิ๋วปี ไหนเราลองเอาบนคอยดิเราลองโหลดดู โอเค พอใจกับคลิป ข่าวด่วนก็มีนะครับผมแต่ตอนนั้นผมยังทำฉากเขียวไม่เป็นเลย โอ้โห เด แล้วขออุ๊ย อุ๊ย เด อาตาราตารา อืมไหนลงเอาเออรูปไหมครับมา นั้นก็เอาเออ ไอ Escape Video เอ้ย อย่าลืมนะครับผมชอบลืมตลอดเลย เราไม่เอาเอฟเฟกต์อะไร รู้สึก ที่เอ่อ โคมาคีเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมปรับให้มันเอ่อเต็มหน้าจอก็แล้วแต่นะ อะไรแบบนี้โอ้โหดูนะ โคมาคี อืมมันก็แบบนี้ก็ใช้ได้แฮะ ต่อมาเรามาลองดูฉากข่าวด่วนกันครับ เออเราลองเอาฉากข่าวด่วนมา เออฉากนี้เนาะ ไม่ใช่สิเราควรเอา เออขอรูปภาพ ขอรูปนี้นะ หลังจากนั้นก็เออ ตึ๊ด ตึ๊ด ลองกด Layer Media แล้วก็เออท่านผู้ชมไม่เข้าใจไหนบอกให้ผมทำใหม่ได้นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คือรูปรูปจากเฟกแอปนะ โอ้ผมไม่อยากให้ดูผมอายนะ มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนอะ ทำให้สมมติว่าสมมติว่า อยากเห็นว่าผมเป็นผู้หญิงก็ปรับเป็นผู้หญิงโอ้โห ผมอย่างอายเลยอะต่อไปแต่ความจริงผมเป็นผู้ชายนะอย่าซีเรียส เรามา เราขอเอาเอ่อเอฟเฟกต์ข่าวด่วน เมื่อกี้ ทำมันใหญ่ๆหน่อย โคมาคี ลองดูสิ นี่ โอ้โห โอเค สำหรับการสอนวิธีทำฉากเขียวก็มีประมาณนี้โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ